สาธุเจริญพรวันนี้สมณะพาเที่ยวพามา ชมอุโบสถปกโพที่วัดเลขธรรมกิจทางด้านนี้คืออุโบสถหลังใหม่ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่ อุโบสถปกโพ ส่วนทางด้านนี้เป็นประตูที่ สำหรับไว้ถ่ายรูปนี่สวยๆนะครับเขียนว่าประตูกาลเวลาเป็นประตูไม้เก่าของทางวัดนะ แล้วก็เดินตรงเข้าไป พอเดินตรงไปเสร็จเราจะเจอโบสถ์หลังเก่าที่เขาเรียกว่าอุโบสถปกโพเนี่ยครับดินแดนแห่งกาลเวลา ที่นักท่องเที่ยวเรียกกันว่าประตูกาลเวลา ตรงกำแพงทางด้านนู้นจะเป็น รากโพขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราพาไปที่ประตูอดีตก่อนประตูอดีต นี่ประตูนี้จะมีสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับวัดอื่นเลยก็คือ เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ซ้ายมือ พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางแล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ขวามือ ถ้าเกิดคนไม่รู้เนี่ยเขาจะตีความว่าอิสลามมาสร้างแต่จริงๆแล้วมันเป็นของเราชาวพุทธเนี่ยแหละมันคือเครื่องหมายของกาลเวลาคือข้างขึ้นข้างแรมแล้วมันเป็นปริศนาธรรมด้วยคือการเกิดแก่เจ็บตายเป็นการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นวัฏจักรประตูเนี้ยที่นักท่องเที่ยวเขามาอธิษฐาน เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัมภเวสีอย่าได้ตามเข้าไปในโบสถ์อย่าได้ตามเข้าไปในอนาคตหรือเราจะอธิษฐานตามใบไกด์ไลน์ก็ได้นะ พออธิษฐานเสร็จเราก็เดินลอดเข้าไปเลี้ยวซ้ายห้ามหันหลังกลับมามอง ห้ามหันหลังกลับมามองมันเป็นกุศโลบายก็คือการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเราจะไม่หันหลังกลับมาข้างหลัง แล้วเราก็เดินขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นกำแพงที่มี รากโพขึ้น สวยทุกมุมนะคุณโยม นี่เราก็เดินขึ้นไปไหว้พระ ประตูนี้คือประตูอนาคตแต่ก่อนที่เราจะลอดออกไปเราต้อง ไปไหว้พระขอพรบนโบสถ์ก่อน เราต้องขึ้นมาไหว้พระขอพรข้างบนนี้ก่อน อันนี้คือ หลวงพ่อกาลเวลาหรือพระพุทธเลขธรรมกิตติมหามงคล พอเราไหว้พระปิดทองเสร็จเราก็ ก่อนเราจะออกไปไหว้รัชกาลที่ห้าเราก็ไปอธิษฐานอีกหนึ่งรอบ นี่ประตูนี้คือประตูอนาคตมาขอเรื่อง หน้าที่การงานขอให้ดวงเปิดบารมีเปิดให้ลูกหลานมีงานมีการดีๆทำ คือขอสิ่งดีๆและเดินลอดออกไป สรุปก็คือประตูอดีตเนี่ยทิ้งสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร ส่วนประตูอนาคตเนี่ย มาขอสิ่งดีๆที่เขาบอกว่าก้าวเข้าประตูหลังล้างอาถรรพ์ก้าวออกประตูหน้าเป็นสิริมงคลเขาเรียกว่าบทพลิกชีวิตเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีอ่ะเราลอดประตูอนาคตไปเพื่อเราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันบ้าง นะครับ พอ เราทำพิธีทุกอย่างเสร็จแล้วตอนนี้เราก็สามารถที่จะเดินถ่ายรูปได้ทุกจุดนะคุณโยมสามารถเดินย้อนเข้าย้อนออกเราจะไปตั้งวิดีโอถ่ายตอนเราเดินเข้าเดินออกก็ได้ อันนี้ทางวัดไม่ได้ห้ามนะหรือเราจะไม่อธิษฐานก็ได้เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างบางคนที่มาวัดนี้บ่อยๆก็เหมือนว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งมันเป็นการให้กำลังใจกันว่าฉันเนี่ยมาเดินลอดประตูอดีตแล้วฉันมาลอดประตูอนาคตแล้วฉันล้างสิ่งไม่ดีฉันจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตส่วนทางด้านนี้จะเป็นรูปช้างนะคุณโยมเห็นไหมครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนิดๆหน่อยๆไว้ มีโอกาสก็จะมา ถ่ายให้ชมบรรยากาศในช่วงเย็นก่อนฝนตก สวยงามมากสวยงามตามธรรมชาติเลย